ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทย ฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแคะแกะเก่าโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุง sanamluang ในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยค่ะ โดยลุง sanamluang และน้องแยมนะคะ ก็หลายๆคนนะคะ มีหลังไมค์มาถามว่า เอ๊ะ คุณลุง sanamluang นี่ แกดีขึ้นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย หลังจากเมื่อวานที่เราเขามีคนถามหาแล้วแกไม่สบายจัดรายการไม่ได้อะไรอย่างงี้ วันนี้อาการแกดีขึ้นนะคะ ก็ สู้ๆอะค่ะ เขาก็โอเคลุกมาจัดรายการกับกับแยมได้อะไรเงี้ย สามารถจัดรายการให้พี่น้องเพราะว่าหายไปสามวันก็พี่น้องก็คงจะคิดถึงคุณลุงมากแล้วนะคะ ก็อาจทักทายพี่น้องหน้าซีบอกนะคะ ที่มารอตั้งแต่ โอ้โหสองชั่วโมงที่แล้วมั้งคะเนี่ย สวัสดีทุกๆท่านแล้วก็ผู้ต่อสู้ประชาธิปไตยนะคะ ผู้รักประชาธิปไตยสามร้อยห้าสิบหกคนนะคะ หลายๆคนก็คงอยากจะได้ยินเสียงคุณลุง sanamluang กันแล้วอะเนาะใช่ไหมเออก็ขอปรบมือต้อนรับนะคะ คุณลุง sanamluang ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดี
ค่ะ
พระสงฆ์นิกร
อ่า
ผู้จงรักภักดีทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ไม่ได้มาปรากฏพระองค์ ก็เพราะมีเหตุจำเป็น เนื่องจากบ้านเมืองวุ่นวาย มีผู้ไม่ประสงค์ดี สร้างความแตกแยก ปล่อยข่าวว่าข้าพเจ้า สวรรคตแล้ว ที่จริงเป็นไปไม่ได้ เพราะสวรรค์ไม่ยอมรับข้าพเจ้า มันบอกมึงจะไปไหนก็ไปเถอะไอ้ห่า มาอยู่ที่นี่แล้วจะทำให้สวรรค์ด้อยพัฒนาแบบประเทศไทย
อืม
เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าอยากจะแจ้งประสงค์นิกรทั้งหลายว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสวรรคต เพราะสวรรค์เขาไม่รับ ยังไงก็มีแต่นรกคตแน่ๆสวรรคต ไม่มี อย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นนะ ข้าพเจ้าไปมาแล้วเขาบอก ไม่รับ มึงจะไปไหนก็ไป อย่ามาแถวนี้ ข้าพเจ้าขอแล้วขออีก เขาบอกว่า มึงทำประเทศไทยชิบหายยังไม่พอไงวะ จะมาทำสวรรค์กูพังด้วย จบข่าว
<laughs> นี่คือการทักทายประสบนิกรนะคะ เอายังไงเห็นหลายๆคนบอกอาการคุณลุงเป็นไงยังไงจะตามเอ่อลุงสมชายไปหรือไงเนี่ยลุง sanamluang เนี่ยฮะ เป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือยัง หายไปไหนมาสามวันทำอะไรบ้าง
คือ
รักษาเนื้อรักษาตัวอะไรยังไง
ข้าพเจ้าไปวัดความดันตามที่ สมาชิกหลายท่านแนะนำ
ค่ะ
ไปหาหมอ หมอบอกว่า กลับไปจัดอย่างเดิมเถอะ
อือหือ
เพราะถ้าไม่จัดความดันจะขึ้น ถ้าจัดความดันจะปกติ
โอ้ ด่านี่เครียดนะเนี่ย
หมอบอกว่า นอกจากความดันของลุงจะปกติแล้ว ยังจะช่วยประสงค์นิกรให้มีความดันปกติด้วย
อือหือ
ถ้าไม่ได้ฟังความดันจะขึ้น
อือหือ
ถ้าฟังแล้วมันจะผ่อนคลายลง อันนี้ได้อานิสงส์ ขอให้กลับไปจัดรายการเหมือนเดิม และด่าให้แรงเพราะหมอก็กำลังรอฟังอยู่เหมือนกัน ปรากฏว่าหมอเป็นแฟนรายการ อันนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่า ท่านที่มีความประสงค์ดีบอกว่าเกรงความดันจะขึ้นนั้น
อืม
ไม่เป็นความจริง
อืม
อันนี้หมอรับรองมาแล้ว
อือหือ
หมอชั้นสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
สูงกว่าชั้นสิบหกชั้นหนึ่ง รับรองมาแล้ว ส่วนหมอชั้นสิบหกไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นเลย บอกว่าเขาห้ามพูด ถ้ารู้แล้วจะลำบาก
อืม ค่ะ นะกลัวลำบากก็เลยห้ามพูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าอะไรประมาณนี้
แต่ว่า
อืม
ผมก็ได้ไปสืบความมานะครับ
ค่ะ
ก็ไปถามท่าน วันนั้นผมลงบันไดไปจะไปเยี่ยว ผ่านชั้นสิบหก ได้ยินเสียงคน
อ๋อ
กำลังบ่นอยู่ผมก็เลยเดินแวะเข้าไปถาม
อืม
โอ้ลุงสมชาย
โอ้ลุงของชาย
ถามว่า เฮ้ยเป็นไงวะ ได้ข่าวว่ามึงตายไปแล้วนี่หว่า เขาบอกว่ายังหรอก ยังมีเรื่องต้องทำอีกหลายอย่าง
อืม
ผมก็ถามว่ามึงมีเรื่องอะไรต้องทำอีกเหรอฮะ
โอ้โหพูดมึงกูกันเลยเหรอ
อยู่มาเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้โหเป็นเพื่อนกันเลยนะเนี่ย
เอ่อตอนนั้นไม่มีคนเฝ้าไง
อ๋อ
ก็เลยมึงกูกูนะ
อืม
เขาบอกว่า ตอนนี้ การเปลี่ยนผ่านระดับบนสุด อาจจะเกิดปัญหา ไม่ราบรื่น
อืม
ผมถามมันมีระดับบนด้วยว่าพวกมึงเนี่ย เขาบอกเอาเอาล่างสุดก็ได้ คือการเปลี่ยนราชการเนี่ย มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
อื ม
การเปลี่ยนผบ.ทบ.เนี่ยค่อนข้างจะราบรื่น ไปปีหนึ่งนะ
อือฮึ
ปีนี้หลังจากที่มีการ วางระเบิดโดยสายใต้พลากรสุวรรณรัตน์เนี่ย
อ
คนขอืงเปรมคนของสุจุลานนท์
ม อืม
ก็เลยฝั่งนั้นมันก็เลยยอม
ค่ะ
ยอมให้ สายหมวกแดง พลรบพิเศษ
อืม
ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ทีนี้ก็คงจะราบรื่นพอสมควรเพราะว่าตอนนี้ บารมีกลับมาอยู่ที่บ้านสี่เสาแล้ว
สีเสาได้บารมีไปแล้ว
สี่เสาก็แสดงบารมี
อืม
โดยการหวานคำหวาน ตู
อือฮึ
ไม่ต้องเป็นห่วง ฐานแกยังอยู่ วงเล็บ คอยฆ่ามึงอะไรมีอะไรหรอก ไอ้ป้อม ใจเย็นนะ
อืม
พี่ช่วยเต็มที่วงเล็บ มึงอย่าเผลอกันแล้วกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ใช้แผนที่ว่าดันมันเข้ามา ให้มันเดินลุยหน้าลุยทัวไปเลย ตอนนี้จะทำอะไรก็ทำเต็มที่ไปเลยนะ
ค่ะ
ไม่ว่า จะเป็นพระเป็นเณรตะเถนเป็นหมอ เล่นหมดเลย
เอาให้หมด
เอาให้หมดทำทุกอย่างแช่แข็งเต็มที่
เออ โห
แล้วก็รีบออก
อืม
พรบ ยุบอบต.ไปซะ
อืมยุบเลยเหรอ
อะไรที่สมัยทักษิณไม่เคยทำยุบให้หมด
แน่
ยุบให้หมดเพื่อรวมศูนย์อำนาจไว้ที่เดียวกัน
อืมอืม
ยุบไปเลยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต่อไปทุกอย่าง จะมาจากการแต่งตั้งอย่างเดียว จะฟื้น ระบอบการปกครองที่เรียกว่า ปฏิรูปจักรีสยาม
อืม
เหมือนสมัยเสด็จพ่อรอห้านี่แหละ
ค่ะ
จะทำอย่างนั้น
ปฏิรูปใหม่เลย
เออ ทีนี้มันมีเรื่องกันอยู่นิดหน่อยระหว่างพี่น้อง คือพี่ชายเนี่ย จะเล่นงานทุกคน ที่ทำตัวกระด้างกระเดื่อง
อืม
สนิทสนมกับพ่อ
อืม
แต่ไม่เอาใจลูกชาย
อืม
ก็มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบ
อะไรคะ
จะได้ป้องกันตัวไว้ก่อนนะ
อ่าอ่าเชิญเลยค่ะคุณลุง
รายต่อไปได้ข่าวว่า หลังจากดิษฐรวัชโรไทย
อือฮึ
คนที่เข็นรถเข็นผมขาว
ค่ะค่ะ
คนที่วางแผนน้ำท่วมคนที่อมค่าที่ดินนะนะ
ค่ะ
เวลาเขาขุดวังใต้ดินเนี่ยเขาเอาดินไปขายเนี่ย
อืม
คนนี้ถูกเฉดไปแล้ว
อ่า
รายต่อไป ขอให้ระวังตัวไว้
ใครอะคะ
ชื่อ ขึ้นต้นด้วยจอจาน
ว้ามีใบด้วยอ่ะเป็นไง
ข้างบนมีสระอิ
จิ
แล้วลงท้ายด้วยยอยักษ์
จิรายุ
ข้างล่างมีสระอุ
โอ้นั่นไง รายต่อไปคือคนนี้นี่เอง
ไอ้ที่เล่นงานเพราะว่า คนนี้ เป็นบ่อเงินบ่อทอง
อืม
เวลาลูกชายไปไถแล้วไม่ค่อยจะให้
อือหือ
เพราะฉะนั้นมีรายการถือว่าล้างแค้น แล้วก็จะตั้งคนใหม่
ค่ะ
เพื่อความสะดวกในการเบิกจ่าย
แน่
อันนี้ก็เป็นข่าวดี
ค่ะ
แต่ว่า น้องสาวทำตัวเงียบๆแต่คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือ
เรียบร้อย
คนที่เป็นน้องสาวนี่แหละ เจ้าแห่งความประหยัด ผมไม่หวีหวีไม่ล้างนี่แหละ
หน้าไม่แต่ง
หน้าไม่แต่ง คนนี้ จะทำตามพ่อทุกประการ
อืม
ถ้าฟลุกฟลุกได้ขึ้นเมื่อไหร่ รับรองว่า เต็งเส่งตานช่วยชิดซ้าย
น่ะ
คิมจองอินต้องมาดูงานแน่ๆเลย
โอ้จริงดิ
จะแช่แข็งเป็นแมมมอธไปเลย
ตายแล้ว
อันนี้ คือสิ่งที่เกิด และกำลังเกิด
อืม อันนี้นี่คุณลุงไปเข้าเฝ้ามาใช่ไหมเนี่ย
ไปเข้าเฝ้ามาเขาบอกว่าตอนนี้
อ๋อ
เชือดหมอเลียบให้ดูเป็นตัวอย่าง ไอ้หมอสามสิบบาทเนี่ย
อืม
สามสิบบาทมึงชงกันนักใช่ไหมเอามาตัดหัวให้ดู
อืม
เอามาเล่นให้หนัก
อืม
ไอ้คนที่รับจำนำข้าวราคาสูงใช่ไหม
ค่ะ
ต่อไปก็จะโดน
อ้าวทำไมเขาช่วยประชาชนแล้วทำไมจะต้องให้โดนด้วยอะจะจะเอาอะไรนักหนาเนี่ย ได้ถามเขาไหมคะคุณลุง
ประชาชนฉลาด
อืม
ปกครองยาก
อ๋อ
ประชาชนมีเงินมีทองแล้วมันหยิ่ง
อืม
ประชาชนมีเงินมีทองแล้วเราจะไปแจกถุงได้ยังไง
อ๋อ
ใครจะมารับ
อ๋อ get ค่ะ get get get
ถุงพระราชทานบอกกูไม่เอา
อ๋ออยากได้หน้าอยากได้ผลงาน
โครงการแพทย์เคลื่อนที่บอกกูไม่ต้องกูมีสามสิบบาทถุงพระราชทานบอกกูบ้านกูมีเยอะกว่านี้อีก
อืมอืม
กูแจก ถุงนึงเป็นพัน
อืม
ประชาชนรวยมากเพราะฉะนั้น ไม่มีใครมารับแจก ทำให้โครงการพระราชดำริ กลายเป็นโครงการพระราชดำรุด
หลุดไปเลยหลุดหายไป
หลุดลุ่ยไปเลยหมดสภาพ
เออ
ดังนั้นนี่นะ ถามเขาดูแล้ว ว่าทำไม เขาต้องเล่นงานตระกูลชินวัตร
อ่าทำไมอะคะ
เขาบอกผมว่า
อ่า
แผ่นดินนี้ ประชาชนในประเทศนี้ เป็นของเขา
นั่นไงแน่แทงหวยไม่ถูก
จะทำอะไรก็ต้องถามเขาก่อน จะมาพัฒนาประเทศในขณะที่เจ้าของประเทศเขาไม่อยากพัฒนา
อืม
เรียกว่า ไม่รู้จักกาลเทศะ
อืม
ไม่ถามเจ้าที่เจ้าทาง เหมือนอย่างกับว่า ไปลงทุนที่ชลบุรีแล้วไม่ถามกำนันเปาะ ก็จะมี ชะตากรรมที่ไม่ดี
ค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้น การเป็นรัฐบาล ในราชอาณาจักรไทย ก็ควรต้องถามพระเจ้าอยู่หัวก่อน
อือฮึ
ว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำ ดูอย่างโครงการโฮปเวล สร้างผ่านวังมันก็ไม่ได้เกิด
ค่ะ
เพราะไม่ได้ขอ
อืม
ต้องขออนุญาต รถไฟฟ้าแต่ละสาย กว่าจะสร้างได้ต้องให้วังซื้อที่ดินล่วงหน้าไว้ก่อน
อ้าวโถ
แล้วค่อยสร้าง
ไม่แฟร์อะ
แฟร์ไม่แฟร์ไม่รู้ประเทศนี้เป็นของกู
ไม่อะไม่แฟร์แค่บอกว่าประชาชนเป็นของเขาก็ไม่ใช่แล้วถามประชาชนบ้างเปล่าเขาต้องการอะไรอะมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีคำว่าแฟร์ ก็ต้องถามด้วยว่าประชาชนคนไหนไม่รักในหลวงมีไหม
มันมันก็ต้องมีแต่ยกยกเลิกหนึ่งสองนี่คะ
ไปถามดูดิมันไม่กลัวติดคุกเหรอ
ทำไมคุณลุงไม่ขอเขาให้เขายกเลิกไปเลยหนึ่งหนึ่งสอง
จะไปยกเลิก จะไปยกเลิกทำไมยกเลิกให้โง่อะ ยกเลิกมันก็รู้ว่ามันไม่รัก
เออก็ก็ต้องถามประชาชนไงโอ้จะมาบอกประชาชนเป็นของเขาได้ไงอ่ะประชาชนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ในหลวงไม่ได้มาเลี้ยงดูประชาชนนี่คะ
ชีวิต เธอยังเข้าใจผิดมาก ยังอ่อน ยังอาบน้ำร้อนไม่พอ
โอ้
น่าจะอาบน้ำเดือด
โอ้ย คุณลุง
เธอรู้ไหมว่าเวลาศาลพิพากษาประหารชีวิตเนี่ยใครเป็นคนอภัยโทษให้
อ้าว
ดูอย่างผู้พันตึง
ค่ะ
ไปวางแผนฆ่าผู้ว่า โดนโทษประหารชีวิต ออกมาได้ใช่ไหม
อือฮึ
มาทำตัวเป็นนักเลงไปรีดไถติดคุกอีก
อืม
ขนาดแมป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 ประหารยัง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของชีวิตก็คือ พระเจ้าอยู่หัวชื่อบอกอยู่แล้วพระเจ้าพระเจ้าแปลว่าอะไร
ก็พระเจ้า
พระเจ้าแปลว่าผู้กำหนดชีวิต อันนี้พระเจ้าแล้วก็อยู่หัวอีก
อืมอยู่ที่หัวอีก
เป็นพระเจ้าของพระเจ้า พระเจ้าปกติอยู่ธรรมดาอันนี้อยู่หัว
อืม
อยู่เลยขึ้นไปอีก
อือฮึ
วันนี้จะเห็นข่าวนะ ที่เขา ผ่านสภา ยุบอบต
อืม
กลับไปเป็นเทศบาล
น่ะ
เหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์
เอ้ยนี่
ไม่มีอบต
กำลังพาประเทศย้อนหลังนะเนี่ย
เป็นเทศบาล ควบรวมท้องถิ่นเล็กๆเข้าด้วยกันเป็นเทศบาล นะแต่เดิมเนี่ยจังหวัดหนึ่ง มีอบจเทศบาลอบตไม่มีแล้ว
อืม
ก็มีเทศบาลตำบลประชากรไม่เกินหมื่นห้า
อืม
เทศบาลเมืองเกินหมื่นห้าแต่ไม่เกินห้าหมื่น เทศบาลนคร เกินห้าหมื่นคนขึ้นไป
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้น อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ ทางฝ่ายไทยเล็บ ไทยเล็บบางส่วนนะครับเสนอให้เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศ
ใช่ค่ะ
เป็นสหพันธรัฐ
อืมอ่าทำไมเราต้องชูสหพันธรัฐล่ะ
เพราะตรงนี้นั่นแหละ
เพราะว่าตรงนี้ใช่ไหมสรุปคือแบบว่ามัน
น้องแยมเคยเรียนใช่ไหมเวลาเราเรียนหนังสือ
อือฮึ
การปกครองประเทศไทยมีสามส่วนคือส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมันมีส่วนเดียวคือส่วนกลาง
อ้าว
ส่วนภูมิภาคมันยกว่าจังหวัดใช่ไหม
ค่ะใช่
จังหวัดผู้ว่าใครแต่งตั้ง มหาดไทยคือนายกคือรัฐบาล
อืมอืม
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มาจากคสช.มาจากการปล้นอำนาจ
อืมอืม
และจะมีส่วนท้องถิ่นบ้างคืออบตอบตเลือกกันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยกเลิกไปเลยคือทุกอย่างมาจากส่วนกลางอย่างเดียวครับ
อ๋อ
มาจากส่วนกลางมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอำนาจนะ
อืม
อำนาจทั้งหมดเนี่ยมาจากส่วนกลางมันเริ่มมีครั้งแรกสมัย รัชกาลที่ห้าที่ว่าปฏิรูปประเทศ
ค่ะ
เขาเรียกปฏิรูปจักรีสยาม ยกเลิกหัวเมืองทั้งหมดนะครับ
ยกเลย
มณฑลทั้งหมดนี่ยกเลิกหมดเลย
โอ้โห
ตำแหน่งเจ้าเมืองทางเหนือทางใต้ซึ่งคนท้องถิ่นปกครองเนี่ยยกเลิกหมด
อืม
กลายเป็นแต่งตั้งจากส่วนกลางอย่างเดียวครับ
อืม
รวมถึงระบอบการจัดเก็บรายได้คือภาษีอากรที่เรียกว่าประมวลรัษฎากร
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีหอรัษฎากรพิพัฒน์ ทุกอย่างสูบเข้ามาไว้ที่เดียวกันหมดเลยอำนาจก็อยู่ที่เดียว
อืม อืมกินรวบ
ทรัพย์สมบัติภาษีอากร
อืม
ก็อยู่ที่เดียวครับ
ค่ะ
อันนี้คือปฏิรูป
อืม
แล้วเขาก็สร้างความคิดขึ้นมาว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว
อืม
เป็นหนึ่งเดียวแปลว่าอะไรครับแปลว่ากูกินคนเดียว
ใช่กินรวบเลยอืม
เป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ไปติดตะกาเนี่ย
อืมอืมใช่
ฝังหัวว่าประเทศไทยเป็นเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้
ใช่ ค่ะคุณลุงใช่ใช่
มันไม่ใช่การแบ่งแยกได้ไม่ได้มันเป็นการ รวบอยู่คนเดียวอะ
อืม
ถึงมีพระเจ้าอยู่หัวไงพระเจ้าไม่พออยู่หัวอีกต่างหาก
อืม <laughs> อืมใช่
พระบาทอีกเอาตีน
ค่ะ ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะตีนมัน
ทุกอย่างเลย
อยู่บนหัวเราอีกที
อืม
คือมันเหยียดไม่รู้เหยียดยังไง
อือหือ
แล้วมันก็ใช้วิธีการใหม่ให้มีการเลือกตั้ง
อืม
แล้วพวกมันก็บอกว่านักการเมืองทุจริตเอาทหารยึดอำนาจเอาศาลตัดสิน
ค่ะ
คือไปมา คนที่บอกถูกบอกผิดบอกชั่วบอกดีบอกมีความผิดมีความผิดคือพวกมันครับ
อืม
ดังนั้นนี่นะครับ ไอ้ที่เราท่องมาในการปกครองส่วนกลางคือทั้งประเทศนะนะ
อืม
เห็นด้วยครับคือมีพระราชินีไปเลยมาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่กษัตริย์นะ
อืม อืม
ภูมิภาคแต่ละภูมิภาคมันแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเป็นมณฑลใช่ไหมเป็นรัฐแล้วมารวมกัน ต้องยอมรับนะว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มันมีความแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
มันมีลักษณะเฉพาะของมัน และเขาต้องการคนท้องถิ่นมาปกครอง
อืม
คนทางใต้ไม่ต้องการคนที่ประยุทธ์มันแต่งตั้งไปปกครองไม่เอาคนทางเหนือเหมือนกันครับ
อืม อืมอืมอืม
ทางเหนือเขามีป่าพิมพ์วัฒนธรรมเขามีภาษาของเขาเองนะทางเหนือนะภาษาล้านนาใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทางใต้เขามีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งทางภาคกลาง ทางอีสาน
อ่าก็แตกต่างกันไป
เขาก็มีภาษาพูดที่มันแตกต่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาต้องการคนท้องถิ่นปกครองครับ
อืมที่เขาเข้าใจกัน
คนท้องถิ่นปกครองนี่ไม่ใช่แบ่งแยกนะ
อืม ค่ะไม่ใช่แบ่งแยก
มันคือ การเคารพในความเท่าเทียมอ่ะ
อืม
คุณอยู่ภาคไหนคุณก็อยากได้คนภาคนั้นปกครองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณอยากได้ต่างชาติต่างภาคมาปกครองเลย
ไม่อะค่ะเขาเพราะเขายังไงเขาก็ต้องเอนไปเอนไป ภาคที่เขาอยู่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่คือมันท้องถิ่นนิยมมันก็คุยกันรู้เรื่องแล้วมันเข้าใจ
ใช่ใช่อืม
ผมถามว่าคุณเอาคนจบรัฐศาสตร์นะจบจากจุฬาธรรมศาสตร์
ค่ะ
เด็กกรุงเทพไปปกครองทางใต้จะรู้เรื่องไหม
อืมนั่นน่ะสิ
มันก็ไม่เข้าใจ
ใช่ใช่
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมันไม่เคยอยู่ทางนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นการสร้างความเข้มแข็งเรียกว่าภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยจริงๆไม่เคยมีการปกครองส่วนภูมิภาคมันมีแต่ชื่อ
อืม
คือจังหวัด
อืม
ใครแต่งตั้งครับแล้วมีมหาดไทย
อืมอืมอืม
นายกหรือหัวหน้าคสช.แต่งตั้งซึ่งมันผิดอ่ะ ส่วนท้องถิ่นนี่มีนิดหน่อยครับ แต่ทั้งหมดที่อำนาจมันน้อยมันเป็นผิดแต่รูปแบบ เหมือนเทศบาลเหมือนอบตเนี่ยมันเป็นแต่รูปแบบ มันก็ขึ้นอยู่กับมหาดไทยอีกทีเพราะฉะนั้น
อื ม
การชูธงสหพันธรัฐน่ะนะ ก็คือทำให้การปกครองสามส่วนมันเป็นจริงครับ
ค่ะ
คือส่วนกลางคือเราเลือกประธานาธิบดี
อืม
ส่วนวิภาคเราก็เลือกผู้ว่ามลรัฐไป
อืม
ส่วนท้องถิ่นเราก็เลือก อบตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเรียก
อืมประชาชนก็เลือกไป
เออแล้วนอกจากนั้นทางการศาล
อืมอืม
เราก็มีเรียกว่าคณะลูกขุน
ค่ะ
คือประชาชนเป็นคนตัดสิน
ใช่ใช่
ศาลมีหน้าที่ดูเรื่องกฎหมายเท่านั้นเอง
ค่ะ
อันนี้นะครับไม่ใช่การฟุ้งซ่านนะครับ ไม่ใช่ว่าการมองเกินความจริงเพราะว่า คุณจะปฏิวัติจะเปลี่ยนแปลงได้ คุณต้องเสนอเป้าหมายที่ชัดเจนจริงไหม
ค่ะใช่
เสนอบอกประชาธิปไตยประชาธิปไตยคืออะไร
อืมอืม
โอ้เรียกทักษิณกลับมามันไม่ใช่มันต้องก้าวไกลกว่าทักษิณก็คือ
ใช่ใช่มันต้องไปไกลกว่านั้น
ต้องให้แต่ละส่วนเพราะปัญหาหนึ่งอะนะ ปัญหาหนึ่งก็คือว่ากรุงเทพเนี่ย มันเป็นศูนย์กลางการปกครองศูนย์กลางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมศูนย์กลางมันศูนย์กลางทุกอย่างเลยซึ่งมันเป็นธรรมไหมน้องแยม
ไม่เป็นธรรมค่ะ
ถามว่าเป็นธรรมไหมน้องแยมเดินไปศรีราชเนี่ย
อืม
มันมีตึกทั้งกี่ตึก
โหหลายตึกมาก
เดินจนงงอะนะ
ใช่ใหญ่มากอ่ะ
แล้วแม่งตึกเจ็ดสิบสองปีแปดสิบสี่ปีเก้าสิบหกปี
อืม
ร้อยแปดปีตึกหาแล้วเต็มไปหมดเลยจนไม่มีที่ครับจนขยายจนซื้อข้างๆนะ
ใช่ค่ะ อืม
ที่การรถไฟมันก็ซื้อที่
อืม
เดิมของภัตตาคารเจ้าพระยามันก็ซื้อซื้อซื้อขยายไปนะ
อืมอืม
แล้วถามอย่างหนึ่งว่า ในขณะชนบทมันขาดพวกนี้นะไปรวมอยู่ที่เดียวกัน
อืมใช่ ใช่ค่ะ
มหาลัยก็อยู่ในกรุงเทพหมดเลยใหญ่ๆจุฬาธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ อันนี้ยำเด็กต่างจังหวัดยำรู้ดีเลยว่ามันมันมันไม่แฟร์
อ่า ยังดีต่างจังหวัด มีหน่อยนึงมั้งขอนแก่นอะไรเงี้ยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างรวมที่กรุงเทพหมด การกระจายมันไม่มีอ่ะ ประเทศจะเข้มแข็งไม่เมื่อมันอยู่ที่เดียวอ่ะ
ไม่มีทาง
ทุกอย่างที่เดียวเหมือนอย่างกับว่าเจ้าเนี่ยเรารู้จักกรีนะทุกอย่างอยู่ที่กษัตริย์ภูมิพล
ค่ะ
สิริกิติ์ ฟ้าชาย
อืม
พระเทพฮะ
อืม
จุฬาภรณ์อยู่ครอบครัวเดียวมันจะเข้มแข็งไหมครับ
นั่นน่ะสิไม่เข้มแข็งค่ะ
แล้วเป็นครอบครัวที่ได้เปรียบด้วยนะ มันก็จะเสียคนเนี่ยคือมีแต่คนประจบเพราะมันรวมศูนย์ที่เดียว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคสช.ไม่ต้องทำอะไรครับเอาใจกษัตริย์ภูมิพล
ก็ได้ดีแล้ว
ภูมิพลเดี้ยงเอาใจเปรมใช่ไหมเปรมแก่แล้วเอาใจเสีย
ก็มีแค่นั้น
เอาใจทอมเอาใจคนไม่กี่คนโดยที่
อืม ประชาชนหลายๆคน
ไม่ต้องสนใจประชาชนเลย
เออใช่ใช่ใช่
ตัวเลขตกต่ำทั้งแม่มัน
อืมอืมอืม
ก็คือเอาใจเพราะว่าตราบใดที่ทหารด้วยกันนะ
ค่ะ
เขากลัวอย่างเดียวคือคือกลัวเจ้ากลัวทหาร
อืม
ทหารตอนเนี้ย มันเพียงแต่ว่ามันเข้ากันได้มันยอมกันนะเจรจาต่อรองแบ่งปันประโยชน์แล้วก็สลับกันเป็น
อืมฮึ อืมฮึ
เป็นคนละปีสองปีนะทหารไม่ได้เป็นนาน
อืม ค่ะ
ไอ้ผบ.ทบ.คนนี้เป็นปีสองปีก็ออกอีกคนมาเป็น มันเอาใจคนเพียงไม่กี่คนครับ
อืม
และก็เฉพาะกลุ่มพวกมันอย่างเงี้ย อันนี้หรือที่เรียกว่าแบ่งแยกไม่ได้
ค่ะ
เป็นอันหนึ่งเดียวกันคืออะไร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการรังแกประชาชนครับ
อืมรวมหัวกันเป็นหนึ่ง
รวมหัวกันอ่ะเขาเป็นอันหนึ่งเดียวกัน
เพื่อนรังแกประชาชนหลายๆคน
แล้วทำไมเขาต้องมีส่วนเดียวเพราะว่าควบคุมง่าย
อืมใช่
มีส่วนกลางส่วนเดียวครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกษัตริย์ภูมิพล
กินรวบเลยค่ะอืม
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับองคมนตรีทุกอย่างขึ้นกับศาลใช่ไหมเพราะนั้น
ใช่ใช่
มันก็มัดตรงนี้แหละ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ฝากให้พิจารณานะครับไม่ใช่พูดเล่นๆไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่พูดแบบไม่มีที่มานะ
อ่าเรื่องนี้ยังเห็นด้วย
แต่สหพันธรัฐเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่ามันจะกระจายความเท่าเทียม
อืม
งบประมาณปัจจุบันนี้นะ ทุกๆภาค ภาคเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้ โดนเอาเปรียบโดยกรุงเทพครับ
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
คุณเป็นผู้ผลิตคุณไปดูจำนวนเงินทั้งหมดนะอยู่ที่กรุงเทพกองที่กรุงเทพทั้งหมด
อืม
ทางเหนือดีหน่อยมีเชียงใหม่แต่เชียงใหม่ก็สู้กรุงเทพไม่ได้
<laughs> ใช่
ครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณคิดว่ามันมันถูกต้องเป็นธรรมไหมล่ะคุณดูจังหวัดไหนบางทีมีรถไฟฟ้ามีไหม
ไม่ไม่
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะต่างจังหวัด
แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่กรุงเทพหมดอ่ะ
ใช่
ศูนย์กลางอำนาจที่กรุงเทพหมดแล้วกรุงเทพมีบริโภคทุกอย่างใช้ไฟใช้ทุกอย่างมากหมด
ใช่ อืม
อย่างนี้เรียกว่าความเจริญได้ไหม
มันมันมันเจริญแค่ที่เดียวอ่ะมันที่เดียวจริงๆมัน
มันไม่ได้ อย่างนี้เรียกว่าความเข้มแข็งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะยังไง
ขอโทษ
มัน
สมมุติเกิดศึกสงครามนะผมถล่มกรุงเทพชิบหายหมดทั้งประเทศจริงไหม
ใช่ค่ะเพราะ
มันไม่มีการกระจายอ่ะ
ใช่ไม่มีการกระจายอำนาจใช่
มันรวมอยู่ที่เดียว เหมือนกับว่าคุณมีลูกสิบคนเนี่ยนะ
อืม
คุณเลี้ยงดูอยู่คนเดียวแม่งไอ้คนนี้นะ
อืมอืม อืมอืม
ไม่ต้องทำงานนอนห้องแอร์นั่งรถเบนซ์เรียนเมืองนอก
อืม อืม อืม
มีครูมาติวอีกเก้าคนที่เหลือแม่งไปไหนก็ไปเรียนวัดลิงขบนู่น
ค่ะ
ไม่รู้นอนอยู่ไหน
อืมอืมอืม
นอนนอกบ้านนอนข้างถนนไปมันถูกไหมล่ะ
อืมตัดหางปล่อยวัดไปเลยอะไรอย่างนี้
ในเมื่อทุกคนเป็นลูกทุกคนเป็นประชาชนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันดีอยู่คนเดียวไอ้คนที่ชื่อกรุงเทพเนี่ย
อืม
ผมถามว่ามันเข้มแข็งไหมครับ
ไม่เข้มแข็ง
แล้วก็คุณบอกว่าต้องรวมอยู่ที่เดียวแบ่งแยกไม่ได้
อืม อืมอืม
ไอ้สิ่งที่คุณทำคือการแบ่งแยกนะครับ
อืม
การให้อำนาจทั้งหมดอยู่ที่กรุงเทพ ให้ทรัพยากรให้งบประมาณอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
อันนี้คือการสร้างความแตกแยกนะ
ใช่ค่ะ
และโฆษณาว่าเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวยังไง
อืมไม่มีทางอันนั้นแค่วาทกรรมใช่หลอกประชาชน
คุณเอาเปรียบหมดเลย
เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่สุดด้วยคนไทยมาช้านานหกกับทอท่ารอต่อตาเข็นฆ่าคนไทยทำไทยถนอมไทยเราขอประกาศให้เลิกใช้ตัวอักษรยอยักษ์และทอจะหาจันเลยทอรักชนแห่งทรชนทั้งหลายกดหัวคนไทยเอาไว้ใต้ตีนของมันเราทุกคนจงออกมารวมพลังต่อต้านพวกมันและถล่มมันลง ฉันว่าดีดีดี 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 ฉันว่าชั่วชั่วชั่ว ฉันว่าดีดีดีฉันจะอยู่ถึงร้อยยี่สิบเอ็ดปี ฉันว่าดีดีดี